อึดเหมือนกันนะเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันทำอะไรมันเบ่งกล้ามทำไมเบ่งกล้ามทำไมโอ้โหโอ้โหมีการ์ดมีการ์ดมีตั้งการ์ดด้วยนี่ โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมนะฮะตอนนี้ก็อยู่ผมก้อง เอทเทม ซี่นะครับผมนะฮะและกับเกม Portal Knight นะครับผมใน part ที่ 4 แล้วนะครับผมนะหลังจาก part ที่แล้วนะครับผมนะฮะเราได้เปิด warp อีก2 warp นะครับผมนะนั่นก็คือ map 4กับ map 6นะครับและ map 5ไปอยู่ไหนวะ นะครับมันมี 1 2 3 5 ไปไหนก็ไม่รู้นะครับ4แล้วก็6เลยนะครับผมแล้วก็ได้ทำชุดนะครับชุดโจรเนี่ยนะครับแล้วก็ประกอบหลังคาบ้านนะฮะโอเคครับผมนะวันนี้นะครับนะเราจะมาทำสวนเรานะครับรู้สึกว่า <laughs> สวนเรามันจะดูต๊อกต่อยยังไงไม่รู้นะครับผมนะฮะแล้วก็ผมได้แอบเล่นมาแล้วนะครับในการเคลียร์พื้นที่บ้านแต่ก็ยังเคลียร์ไม่เสร็จเลยยังติดดินพวกนี้นะครับเดี๋ยวว่างๆจะมาขุดออกนะครับแล้วก็ได้ปูพื้นนะครับทำทางเดินแล้วก็บันไดนะฮะว้าเป็นไงสวยงามนะครับผมไม่ต้องถามว่าพี่ไปเอาหินมาจากไหนนะครับผมนู่นเห็นบ้านหลังแหว่งๆไหม <laughs> ไปขโมยหลังนั้นมานะครับมาปูหิน <laughs> มาปูพื้นตรงนี้นะครับผมเนี่ยโอเคครับวันนี้นะครับเราจะทำสวนกันเนาะนะครับก่อนที่เราจะทำสวนกันนะครับผมนะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะฮะไปนะครับผมวันนี้ก่อนที่เราจะทำสวนได้นะครับเราต้องมีจอบก่อนนะครับซึ่งมันจะเอาไว้ ขุดนะครับขุดจาก พื้นดินที่เป็นหญ้านะครับผมมันจะได้กลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นดินนะเป็นดินนะครับผมโอเคเราได้จอบแล้วนะครับนะฮะแล้วก็ ป้าบไหนดูจอบดิเนี่ย ชุดนี้ไม่เหมือนชาวนาเลยนี่มันเหมือนโจรมากเลยนะครับผมนะฮะมานะครับผมนะเราจะใช้พื้นที่ตรงนี้แหละนะครับผมในการเดี๋ยวตอนนี้ต้องเคลียร์ไอ้พวกสลามออกก่อนไปไกลๆโหธนูใหม่นี้แรงมากเลยนะครับผมดูดิโอ้โห ทีเดียวตาย โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับผมนะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการ ขุดไอ้พวกนี้ออกก่อนนะครับ <laughs> ขุดไอ้พืชผักที่เราวางสเปะสปะไว้ก่อนนะครับนะขุดออกก่อน ข้าวโพดอันนี้ไม่ใช่ข้าวโพดนี่ทำไมมันดูเหมือนข้าวโพดจังวะอันนี้เป็นเม็ดข้าวสาลี นั่นไงขุดแรงไปจนเป็นรูหมดแล้วเนี่ย วางใหม่ก่อน โอเคนะครับผมเราก็จะใช้จอบนะฮะนี่ขุดให้มันกลายเป็นดินเลย เหมือนไมครับเลย นี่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  <laughs> นี่เป็นไง เป็นไง ลุงกล้าหาญชาวไร่วันนี้นะฮะ โอเคนะครับเราจะทำบ้านหลังนี้นะครับให้เป็นฟาร์มนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราค่อยไปสร้างบ้านหลังใหญ่เราอีกต่างหากนะฮะผมตอนที่เราเปิดแมปครบแล้วนะครับเราค่อยมาหาอะไรสร้างกันนะครับผมนะตอนนี้เอาอยู่ชั่วคราวนะฮะเนี่ย เพราะว่ายังไงเราก็ต้องปลูกผักครับเพื่อที่จะเอาผลผลิตพวกเนี้ยนะครับผมนะฮะเนี่ยผลผลิตพวกเนี้ย ไหนอะเนี่ยครับ ไปผสมกับน้ำนะครับให้มันเป็นยาหรือเปล่า ใช่ไหม นี่ไง นี่ไง potion ระดับต่ำนะครับผมนะฮะระดับสุดยอดมันต้องใช้ อ๋อ มันจะมีพืชชนิดใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกตอนนี้เรายัง craft ได้แค่ระดับต่ำนะฮะเบอร์รี่เหรอมันใช้เบอร์รี่นะครับแล้วเราต้องปลูกอะไรเนี่ยมันถึงจะได้เบอร์รี่เนี่ยนะครับแล้วก็แครอทนะฮะแครอทรู้สึกว่าเราจะยังไม่มีเลยเรามีแค่ เมล็ดฝ้าย เมล็ดฟักทองแล้วก็เมล็ดข้าวสาลีเมล็ดกระบองเพชรไม่รู้ว่ามันจะปลูกตรงนี้ได้หรือเปล่านะเพราะว่าพืชบางอย่างนี่ครับอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอะสภาพภูมิอากาศ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรวะสภาพภูมิอากาศมันไม่ได้ครับผมนะครับนะภูมิประเทศ ช่างมันเถอะนะครับเพราะว่าแถวนี้มันมีสมมุติว่าต้นกระบองเพชรเนี่ยอาจจะต้องไปปลูกอยู่แมปทะเลทรายอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะ โอเคผมจะเอาประมาณนี้ก็พอละ นะครับก็ถือว่าใหญ่แล้วนะไม่รู้ว่าจะปลูกต้นอะไรบ้าง นะ <laughs> ครับใหญ่ขนาดนี้ไอ้ติดอะไรเนี่ย ข้าวสาลีขุดออกก่อน โอเค จอบขุดต่อไป นะครับผม แถวนึงรู้สึกมันเกะกะตามากเลยนะครับสงสัยจะได้ขุดหิน <laughs> ขุดดินตรงนี้ออกนะครับผมนะฮะโอเคนะครับเราทำแปลงเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องมีรั้วนะครับมีรั้วไปหารั้วก่อน รู้สึกว่าเราจะเก็บรั้วมาเยอะอยู่นะ มี เท่าไหร่เนี่ย11อัน เอากระเป๋าเต็มซะงั้น เราเอาเกล็ดเก็บก่อนนะฮะ แล้วก็ ใส่เข้าไปกระถางก็ไม่ได้อีกชิบหายเก็บอะไรอีกเนี่ยเก็บทองแดงก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ เมื่อกี้นี้ไหนอะรั้วอยู่ไหนคนละกล่องเหรอ กล่องไหนที่เป็นอ๋อนี่ไง โอเคนะครับผมแล้วก็กระถางต้นไม้นะฮะโอ้ยไม่ใช่กระถางไฟ มันจะได้ส่องสว่างนะครับผมโอเคเราได้รั้วมาแล้วนะฮะไม่รู้ว่าพอหรือเปล่านะ ใส่เข้าไป อีก3อันโอเคมี13อันนะ มา เลข9กด Q หมุน ทำไมมันไม่ตรงกันนะ ตรงกันไหมหรือว่ามันเป็นอย่างนี้ โอเคครับเลข7เนี่ย พอไหมเนี่ยขอให้พอนะ น่าจะพอ มั้ง อุ้ยได้อีกแถวนึงอ่ะ โอเคครับต้องถาง ต้องขุดไอ้พวกนี้ออกนะมันจะได้เท่าๆกันนะครับ โอเค รู้สึกว่านี่อันนี้คือ pickaxe ที่ผมทำขึ้นมาใหม่นะครับจากทองแดงนะฮะรู้สึกว่ามันจะขุดได้เร็วขึ้นนิดนึงนะครับผมต่างจากไอตัวที่เป็นหินนะ <laughs> ตัวที่เป็นหินนี่ขุดยากมากกว่าจะแตก โอเค ตรงนี้ก็น่าจะขุดออกอีก จะได้พอดีพอดีแต่ยังไงผมก็ต้องมาขุดออกเลยครับผมเพราะว่าผมอยากให้พื้นที่พวกนี้นะครับผมให้มันเท่าๆกันกับพื้นที่บ้านนะครับเนี่ยเป็นที่เป็นนูนๆสูงๆเนี่ยแล้วขุดออกมันจะมีอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับที่มันเป็นสว่านนะฮะมันจะเจาะแบบทีเดียว4บล็อกหายไปเลยนะครับผมแต่ตอนนี้ยังไม่ได้คราฟเลยนะฮะ โอเคใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เอา หมดแล้ว หมดแล้ว <laughs> โอ้โหเหลืออีกนิดเดียวเองอะโอ้โหไม่ได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปขโมยข้างบ้านมาก็ได้นะครับในแมปอื่นนะครับเผื่อเจอนะครับผมตรงนี้ก็ขุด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 ไม่ได้เหรอขุดไม่ได้โอเคนะครับผมได้เวลาปลูกแล้ว มีต้นอะไรบ้างเนี่ย โอเคเมล็ดฝ้ายโอ้โหเยอะแยะเลย อันนี้ ต้นไหนมันต้นเดียวกันไหมเนี่ย คนละต้นด้วย มาได้เวลาชาวนาครับเมล็ดฝ้ายเหรอปลูกตรงนี้แล้วกัน โอเค ปัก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  เนี่ย จริงๆ มันไม่ต้องขุดพื้นก็ปลูกได้หรือเปล่าวะนั่นไง มันก็ปลูกได้นี่แต่ไม่รู้ว่ามันจะโตหรือเปล่านะครับผม ก็น่าจะไม่โตนะเพราะว่าเราต้องพรวนดินให้มันเราต้องรดน้ำอีกไหมเนี่ย <laughs> เราต้องมารดน้ำให้มันอีกทุกวันหรือเปล่าเนี่ย โอเค สุดยอดสุดยอดชาวสวน สุดยอดชาวสวนนะครับ เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งขุดดิ โอเคต้นอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ปลูกไปก่อน นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บผลผลิตนะฮะรู้สึกว่าตัวเกมมันจะ save วันให้เลยนะครับผมสมมุติว่าเราปลูกวันนี้เดี๋ยวมันโตมันจะ save ให้เลยนะครับ แบบมันจะโตเองอ่ะพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บเกี่ยวอะไรประมาณนี้นะครับผมคล้ายๆเกมปลูกผักใน Facebook นั่นแหละ <laughs> นะครับผมปลูกวันนี้อีก4ชั่วโมงโตแล้วค่อยมาเก็บอะไรประมาณนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเลยเฮ้ยมันต้องสมมาตร ตรงนี้โอเคแล้วก็ต้นอะไรเนี่ย อาราบัสเตอร์ต้นอะไรก็ไม่รู้ชื่อแปลกๆหมดหรือยัง เห็ดก็มี เห็ดไม่ปลูกได้ไหมอ่ะเห็ดเอาไปทำอะไรได้อ่ะปลูกก็ปลูกเห็ดเนี่ย มันจะ ทำให้พืชเราเสียไหมเนี่ย โอเคนะครับผมรู้สึกว่า แปลงมันใหญ่เกินไป <laughs> แปลงใหญ่กว่าพืชที่เรามีอีกนะครับเดี๋ยวค่อยไปหาอย่างอื่นมาปลูกเงี้ย เป็นไงความสวยงามของแปลงเรานะครับผมโอ้โหขาดแต่ฝั่งนั้น <laughs> มันไม่มีรั้วนะครับตรงนี้ก็สุดยอดแล้วนะครับผมนะฮะโอ้ลืมปิดประตูบ้านเลยโอเคครับผมนะเดี๋ยวเราไปผจญภัยต่อดีกว่านะครับ นะฮะเดี๋ยวเรา ไปแมปที่เท่าไหร่เอ่ย ตรงนี้น่าจะตันแล้วนะตรงนี้มาตรงนี้ได้อีกนะครับมีบอสตรงนี้ นะครับผมเราจะ ไปแบบนี้ละกันนะครับ ที่มั่นเกือกม้า นะฮะโหเราต้องไปตะลุยบอสด้วยนะเพื่อที่จะข้ามไปยัง map ใหม่อีกนะครับผม นะฮะ แบบนี้มี2 warp นะครับผมอุ้ยแล้วตอนกลางคืนด้วยอ่ะ ชิบหายแล้ว ตอนกลางคืนด้วยนั่นไง1อัน warp อยู่ข้างหน้าครับ1อันแต่เรามีคริสตัลไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวผม craft คริสตัลก่อนนะครับ เขาเรียกว่าอะไรคริสตัลคริสตัลหรือศิลาครับศิลาก่อนนะครับศิลาสีน้ำเงิน นะครับผมนะฮะใครที่ไม่ได้ดูมาจาก part แรกนะครับอย่าลืมกลับไปดูนะฮะเดี๋ยวไม่เข้าใจนะฮะ การ craft ศิลา craft ของต่างๆนะครับนะฮะใครที่เพิ่งซื้อมาเล่นก็ ดูเล่นหัดเล่นไปด้วยกันก็ได้นะครับผมโอเค เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันโหดโอ้โหรู้สึกว่า ชุดเกราะใหม่ของเรานี่มันตีเข้าแค่หัวใจเดียวอะ หลอดเดียวเองโอ้โหชุดเกราะเรานี่โคตรทนเลยนะครับผมเลยนะแต่ไม่รู้ว่าเราจะได้ใช้ไปไกลถึงไหนนะโอ้ตรงนี้เหว โอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะนั่นน่ะ โอเคครับ ต่อขึ้นมาอย่างนี้เลย แล้วก็ต้องวางดีๆ โอเคมี19อันนี้ใช้สบายๆเลย นะครับโอเค ปากปากนะ ไปยังแมปต่อไป สวนอสัน มันเป็นยังไงวะสวนอสัน เลเวล6สวนอสันโอ้โห คริสตัลสีเขียวโอ้โหนี่มันคล้ายๆด่านนั้นเลยนี่ เอาไว้ทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวลองขุดดูครับ มรกตพฤกษาเอาไว้ทำอะไรอ่ะ รู้สึกว่าเราจะยังไม่ได้ใช้นะเพราะว่า เท่าที่ดูของ craft มันไม่มีขึ้นให้ craft เลยนะครับอาจจะเป็นของนักเวทก็ได้ประมาณนี้นะฮะแล้วก็มีอะไรเนี่ยมีทองแดงนะครับผมแล้ว มันอยู่ตรงไหนอ่ะเอ้า map นี้ไม่มี warp ไปต่อนะครับ นะฮะแสดงว่า map นี้ตันเราต้องกลับไปอีก map เดิมนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอขุดฟักทองก่อน นะฮะเอาเมล็ดฟักทองไปปลูกที่บ้านมันจะเกิดไหม มัน <laughs> จะเกิดไหมเนี่ยนะฮะ เมล็ดฟักทองนี่มันกินได้ใช่ไหม นะครับเอาไว้ทำยาเอาไว้ทำยากินได้ก็โอเคนะครับจะได้ไม่ทำยาได้ไม่แบบไม่ยากนะฮะเฮ้ยมังกรจิ๋วนักยิงมังกรจิ๋วนักยิงไหนอ่ะไม่เห็นมันยิงเลยไหนลองดูมันยิงโอ้โหเดี๋ยวมันยิงได้โอ้โหแต่แบบไม่ระคายเคืองเราเลยครับเรามีชุดเกราะใหม่แล้วโอ้โห ชิ้นส่วนศิลานะครับผมนะฮะสีเหลือง นะครับน่าจะ เอาไว้ค้าประตูมิตินะครับ เอาไว้ครับประตูมิติเพื่อที่จะไปหาบอสหรือเปล่าสีเหลืองนะ ตรงนี้มีบ้านคนเนี่ย ฮัลโหลเอ้ยมีประตูด้วย ประตูอันเดียวเฮ้ยน่าใช้น่าใช้ปล้นเลย เฮ้ย เฮ้ย ของเยอะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย ประตูพร้อมลิ้นชัก อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้บล็อกไม้อย่าเพิ่งเอา เอากองไฟก่อน <laughs> กองไฟปล้นครับ ต้องปล้น เก้าอี้ได้ไหม ได้เก้าอี้ไหม drop ได้เก้าอี้เฉย เอาดิ เอาดิ เฮ้ย ได้ของไปแต่งบ้านแล้วว่ะ <laughs> ได้ของไปแต่งบ้านแล้ว drop เก้าอี้ก่อน อันนี้ตู้ได้ตู้ไหมได้ตู้ไหมได้ตู้นะ ได้ตู้เว้ย เอาว่ะ เอาว่ะ ตะเกียงก็เอาตะเกียง <laughs> บ้านใครไม่รู้ละปล้นก่อน เก็บได้ไหม ตะเกียงเก็บไม่ได้เหรอ ของเต็มชิบหาย เอาอะไรทิ้งเนี่ย อะไรที่มันหายง่าย เมล็ดผักทิ้งไปก่อนดีไหม มานานี่น่าจะยังไม่ได้ใช้นะ เอาอะไรทิ้งดีเนี่ย โอเค ทิ้งมานาก่อนแล้วกัน นะฮะ โอเค เฮ้ย เอาหน้าต่างก่อน หน้าต่าง หน้าต่าง ไม่ใช่หน้าต่างนี่หว่า หาย อันนี้มันมีแต่เหลือแต่บล็อกไม้ใช่ไหมเนี่ย ตัวนั้นอะไรวะ เตียง เตียงได้เตียงไหม ตีเตียง ตีเตียงก็ได้เตียง เอาดิ เอาดิ โอ้โห สุดยอดของ เราต้องทิ้งอะไรวะเนี่ย โอ้เต็มไปหมดเลย ไข่ ไข่ ทิ้งไข่ก่อน ไข่กับผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายค่อยคราฟใหม่ก็ได้ แต่ไฟก็เสียดายอ่ะ เอาอะไรทิ้งดีเนี่ย ตื่นเต้ว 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 เดี๋ยว ของจะหาย ของจะหาย อะไรทิ้งดี เห็ดการ์เด้น เห็ดการ์เด้นเอาไว้กิน ประตู ประตู ประตูไม้ ไม้ ไม้ ทิ้งไม้ ทิ้งไม้ ค่อยตีใหม่ ได้อะไรบ้างวะเนี่ย เก็บทันไหมเนี่ย โอ้โห เห็ดอาราบัสเตอร์ ท่อนไม้เอาไว้ทำอะไรเนี่ย เอาไว้ประดับเฉยๆใช่ไหมเนี่ย ฝ้ายเราโอ้โหอุตส่าห์เก็บเกี่ยวมา อ่ะ ทิ้งก่อนแล้วกันพวกเมล็ดพันธุ์นะครับ โอ้โห นี่อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรแดงๆอ่ะ เฮ้ย บล็อกแดง บล็อกแดง น่าเอาไว้แต่งบ้านมาก แอะ ได้เวลาปล้น <laughs> เมล็ดอะไรเนี่ย ทิ้งไปก่อนนะครับ เอาบล็อกแดงก่อน บล็อกแดง เฮ้ย ไปแต่งบ้านกัน ว้า มีกี่บล็อกเนี่ย ได้กี่บล็อกวะ อ๋อ ได้6บล็อกเองอ่ะ โอเค ไม่เป็นไร ค่อยๆสะสมไปนะครับ เฮ้ย บล็อกไม้ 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 เอาไว้ประดับใช่ไหมเนี่ย ทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย นะครับ แต่สวยดีอ่ะ บล็อกไม้อ่ะ โอเค นะครับผมนะฮะ หมดแล้วในบ้านนี้น่าจะหมด <laughs> เจอโจรเข้าทีเดียวนี่หายทั้งบ้านเลย นะหวังว่าข้างล่างนี้จะไม่มีอะไรนะ เขาเอาพรมวางไว้นึกว่าจะมีของดีข้างล่างไง อ่ะ ไม่มีอะไรครับผม โอเค เรากลับแมปเดิมก่อนนะ นะครับผม กลับแมปเมื่อกี้ เนี่ยครับ แมป4 แล้วก็ไปหาประตูมิติอีกอันนึงนะครับ เพื่อที่จะวาร์ปไปทางข้างหน้าได้ เราใกล้จะถึงบอสแล้วนะครับผม อีกประมาณกี่แมปนี่แหละ นะครับผม รู้สึกว่าอีกประตูหนึ่งมันอยู่ไหนมันอยู่ในห้องใต้ดินหรือเปล่าน่าจะอยู่ใน dungeon นะโอเคเราลงไปดู dungeon ดีกว่านะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เหมือนจะเคยลงไปดูแล้วอ่ะ โอเคโอ้ เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้โหเอ้ยบล็อกอันนี้อยากได้จังเลยอ่ะบล็อกเรืองแสงเนี่ยมันทำยังไงวะเนี่ยเวลาตีแล้วแบบ อ้าว โอเคมันล็อกมุมกล้องอยู่เดี๋ยวค่อยมาเอา เราต้องตีพวกนี้โอ้โห กองเพลิงกองเพลิง กองเพลิงวางรอบบ้านเลย แล้วก็บ่นว่ามืดนะทีนี้ทางออกมา <laughs> ทางออกมานี่บ่นว่ามืดอีก โอ้กองเพลิงกองเพลิง นะครับผม ไอ้หยุดเลยไอ้เกเซอร์ เกเซอร์เหรอเกเซอร์เหรอนะครับผมคัมภีร์อะไรเนี่ยของเต็มด้วย เราต้องเรียนครับ เฮ้ยมีจรวดด้วยด้านบนน่ะเราต้องทิ้งอะไรอ่ะ เอาของมากินได้ไหม กินทุเรียน กินทุเรียน กินทุเรียนทำไมต้องทุเรียนด้วยสงสัยดูหน้ากากทุเรียนมากเกินไป อ่ะกระดูกนี่ทิ้งก่อนแล้วกันทิ้งได้ไหม โหฝ้ายอุตส่าห์เก็บมา แล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ เคล็ดอะไรวะเนี่ยวิชาอะไรวะเคล็ดลับเอาเรียนไปแล้วสูตรระเบิด เราแสดงว่าเราทำระเบิดเองได้ดิ ใช่ไหมโอเคเก็บจรวดเอาไว้บินเล่นนะครับ ในนี้ ไม่มีอะไร มีแค่ บล็อกหินนะครับนะฮะบล็อกหินลายโบราณนะครับเราก็สามารถขุดไปสร้างบ้านได้แต่ว่าเป็นบล็อกที่แข็งมากๆนะครับโอเคมืดเลยจุดไฟก่อน มืดตื้อ จำได้ว่ามันมีประตูวิเศษอยู่ในนี้ <laughs> ไม่ใช่ประตูวิเศษดิประตูวาร์ปประตูวาร์ป ดูสงสัยดูโดเรมอนเกินไป <laughs> มากเกินไปเลยนี่เอ้ามันก็ทางขึ้นนี่ ประตูวาร์ปอยู่ไหนอะโอ้โหเจ็บนี่ไงฝั่งนี้หรือเปล่าโอเค โอ้ แม่ลงทางลัด เฮ้ยแต่เมื่อกี้นี่ได้ยินเสียงนะ ได้ยินเสียงวาร์ป อันนี้หรือเปล่านี่ไงไอ้เกเซอร์โอ้โห มีประโยชน์แล้วมีประโยชน์แล้วฟักทองเรากิน กินกินกินโอ้เจ็บมากเลยโอเค ใส่เข้าไปปาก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  เย้ พังไป ยอดเขา โมโกเมนใช่ไหม <laughs> ยอดเขาโกเมนเลเวล 7มันก็คล้ายๆแบบนั้นเลยนี่ ใช่ไหม เฮ้ยจะถึงบอสแล้ว <laughs> จะถึงบอสแล้วนะครับผมนะฮะอ่ะโอเคนะครับผมที่นี่คือที่ใด ที่นี่คือ เฮ้ย เฮ้ยนกฮูกตีนกฮูกได้ไหมอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จะเอาไอ้นี้ มีนกฮูกด้วยนกฮูกตีไม่ได้นี่มันบ้านคุณ กระต่าย
Sukumma bachoi.
ไม่ใช่กระต่ายจองโก้เฮ้ยมันก็กระต่ายดีว่ะ
Lesta to cheesy.
เฮ้ยซื้อขายได้ด้วย เฮ้ย แมวเหมียว มันคือแมวเหมียวมีนกฮูกด้วยนะครับโอ้โหแต่แพงมากเลยอะ เฮ้ยแมวสีเทาแมวสีดำกบสีเขียว คางคกสีน้ำตาล <laughs> ทำไมมันแพงจังอะนะครับ
Tabonno fel.
ขายของนี่ขายได้ไหม ขายอะไรมันได้บ้างวะเนี่ย อันละบาท10 บาท20 บาทต้องการหมดเลยนะครับผมนะเดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อแล้วกันนะครับผมนะฮะ ตังค์ไม่พออยู่แมป 1-5 โอเคจำไว้ <laughs> จำไว้จำไว้ตังค์ไม่พอผมรู้แล้วเราจะเอาตังค์มาจากไหน <laughs> รู้แล้วว่าจะเอาตังค์มาจากไหนนี่นี่ นี่ นี่ นี่ไปดูที่บล็อกอุ้ยบล็อกสวยอยู่นะ บล็อกนี้บล็อกสวยนะครับ เดี๋ยว เฮ้ยค่อยกลับมาใหม่ดีไหมเนี่ยเสียดายของอ่ะโอเคทิ้งนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวลองดูดิ บล็อกอันนี้ขายได้ไหมคุณป้าคุณป้ากระต่าย ใช่คุณป้าไหมเนี่ย
Sukumma bachoi.
สกุมหรือมาช่วย
Tabonno fel.
ขายบล็อกไอ้ที่เราขุดมาจากบ้านคุณป้าเมื่อกี้นี้ได้กี่บาทวะ บล็อกสวยๆอ่ะ บล็อกนี้เปล่า อันละ6 บาท 12โอเค
Lesta to cheesy.
จัดไป แต่คิดไปคิดมานะครับผม บล็อกมันก็สวยดีนะดูดิบ้านอย่างสวยเลยอะนะครับเดี๋ยวค่อย ไอ้นี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวค่อยหาของมาขายคุณป้าแล้วก็ค่อยมาซื้อพวกนกพวกอะไรดีกว่านะฮะแต่ตอนนี้นะฮะ ผมขอไอ้นี่คุณป้าก่อนแล้วกัน <laughs> ขอบันไดไม่ใช่บันไดดิขอรั้วก่อนขอรั้วคุณป้าก่อนแล้วกันนะครับผมนะฮะโอเค โอเค เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถังผักถังผัก ถังผักก็เป็นสิ่งตกแต่งที่สวยงามเฮ้ยใบอะไรวะเนี่ย <laughs> ทำไมใบมันคุ้นๆนะครับกุหลาบน้ำแข็ง เอ้ยแล้วเราจะทิ้งอะไรเนี่ย ใบอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเสียดายอ่ะไม่รู้จะทิ้งอันไหนแล้วอ่ะ ทิ้งชิ้นส่วนก่อนแล้วกันโอเคเดี๋ยวค่อยไป drop ใหม่นะ drop จาก monster นะครับของพวกนี้ อุ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ อันนี้อะไรวะเนี่ยโอเค นี่ไม่เก็บเต็มอีกแล้ว เอาไว้ก่อนดีกว่านะครับผมนะฮะมาขอยิงไอ้ตัวนี้ก่อนอันนี้ตัวอะไรวะร็อกแห่งไฟเนี่ยร็อกแห่งไฟเหรอ ร็อกแห่งไฟนี่เรายิงข้างบนนี่เราได้เปรียบแต่ลงมาข้างล่างแล้วโอ้โหมันอึดเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันทำอะไรมันเบ่งกล้ามทำไมเบ่งกล้ามทำไมโอ้โหโอ้โหมีการ์ดมีการ์ดมีตั้งการ์ดด้วยนี่เองเป็นลูกน้องนี่เองเป็นศิษย์ <laughs> ศิษย์ค่ายมวยไหนวะเนี่ย โอเคโอ้โห นะครับผมได้อะไรวะเนี่ยได้ชิ้นส่วนประตูมิติสีเหลืองนะครับแล้วก็ตรงนี้มีประตูอีกแล้ว นะฮะเราวางไว้ก่อนเลย โอเค โอเค ผ่าน นะครับผมนะฮะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปกัน part หน้า <laughs> ประตูตัวนี้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวเวลาจะหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่าเอารั้วนะครับแล้วก็พืชพันธุ์นะครับไปปลูกไว้รอนะครับผมนะฮะเผื่อเราจะได้เก็บเกี่ยวใน part หน้านะครับผมกลับมาแล้วครับผมบ้านแสนสุขของเรา โอเคก่อนอื่นเรารั้วไปตั้งก่อนนะเฮ้ยตรงนี้มีกระถางอันเดียวมันไม่สมดุลเลยอะเดี๋ยวเราต้องเอากระถางมาตั้งแม่ก็ถือว่าได้ของมาเยอะเหมือนกันนะเฮ้ยตรงนี้ติดเหรอ วางรั้วไม่ได้อะ โอเคขุดออกก่อนนะ อ่ะ เอา วางรั้วไม่ได้เฉยเลย โอเค โอเค เสร็จสมบูรณ์นะครับผมนะฮะรั้วบ้านเรานะครับรู้สึกว่ามันจะมืดเกินไปเราต้อง กระถางนี่ขโมยมาเยอะนะครับ กระถางนี้เราตั้งไหนดี ตรงนี้ไหมว้า นะครับผมโอ้โหมันไม่เท่ากันกับตัวนี้เลย โอเคอย่างนี้เลยแล้วก็ตัวนี้ก็ตีออก ว้าสวยงามแล้วก็ฝั่งนี้มันยังมืดๆอยู่เลยอ่ะเอาไงดีเขาตั้งไปก่อนตั้งไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาแก้ไขนะครับผม แล้วก็ ทางไหนอีกหน้าบ้านเรานะครับ หน้าบ้านเรามีโคมไฟอยู่แล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็ได้ มันจะรกไปไหมอ่ะ เอาตรงนี้แล้วกันนะครับ ยังกับชนเผ่านะครับผมนะโอเคครับผมนะ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยว part หน้าเราจะไปประตูมิติอีกประตูหนึ่งนะก็ไปล่าบอสกันนะครับผมเราใกล้จะถึงบอสแล้วนะฮะนะครับผมนะฮะน่าจะตรงนี้มาปั๊บก็ถึงบอสเลยแล้วก็ข้ามไปยังอีก map ใหม่นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมบ๊ายบายจ้า
เดี๋ยวก่อนนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ตรงนี้ หรือกลมๆด้านข้างตรงนี้ก็ได้นะครับผม เมื่อกดแล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร และอย่าลืมไปดูคลิปล่าสุดและคลิปเก่าแนะนำนะครับผม บ๊ายบายจ้า